พี่น้อง สวัสดียามแลงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้มิมมาครับ นี่ครับมิมครับ กะฮังใหญ่อยู่ครับ ลงไปท่งครับ พอดีไปพ้อมิมครับ ก็มีหัวน้ำอยู่ครับ มีหัวน้ำ ใหญ่เติบเด้อพี่น้อง นี่ครับ หัวน้ำก็หลายพี่น้อง ลองดูพี่น้อง ลองดู ก็จะเป็นไอ้ภาคกลางก็ว่าผึ้งครับ นี่บ้านนอกเขาเอิ้นมิมครับ นี่ครับ หัวน้ำครับ เป็นน้ำหวานบริสุทธิ์ครับ จากเกสรไม้หลายชนิด ก็มีคุณค่าทางอาหารครับ โภชนาการทางอาหาร อายุมั่นขวัญยืน กินแล้วก็มีคุณค่าต่อร่างกายพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ มิม มิมเดือน 4 เดือน 4 เดือน 5 กำลังสิเข้ามา มิมก็สิเริ่มหลายพี่น้อง ใหม่ๆ เลยครับ เพิ่งเอามาพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อแลงครับ ช่วงตั้งแต่ 5 โมงถึง 6 โมงนะครับ พอดี ลงไปท่งครับ ขังบ่ได้ถ่ายพี่น้องตอนเอา มีผู้จับกล้องให้พี่น้อง นี่แหละครับ มิมครับ น้ำผึ้งน้ำมิมก็เป็นน้ำอมฤตแล้วพี่น้องเด้อ นี่ครับมิมใหม่ๆ พี่น้อง แม่ครับ มึงดูแม่ ก็เอาไปหมกไฟ ก็ย่างไฟหน่อยหนึ่ง แต่ก็กินได้ทั้งด่างเลยครับ ลูกก็หลายครับ นี่ลูกมัน มึงดูพี่น้องดู เห็นบ่พี่น้อง ลูกมันแล้วก็น้ำหวานครับ หัวน้ำ เขาเอิ้นหัวน้ำครับ ถ้าเขาเจ้ามาขายตัวนี้ เขาเจ้าก็ขาย 70-80 บาทต่อด่างนะครับ ช่วงนี้ก็จักหน่อยเดือน 5 นี่ก็จะมีคนเอาเมี่ยมมาขายครับ เห็นลูกบ่พี่น้อง ลูกนางมันครับ นี่นะครับ ลูกนางเมี่ยมครับ กินแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารนะพี่น้องเด้อ ภาคกลางเพิ่นก็จะเอิ้นเผิ้ง เผิ้งน้อยครับ บ้านเฮาเอิ้นเมี่ยมครับ ถ่ายนำก็จับนำเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีตากล้องครับ อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ บ่มีตากล้องพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง เมี่ยม เมี่ยมแซ่บๆ ครับ